และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้างาน Grand Asia Open Final นั่นเองค่ะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าคนเริ่มทยอยกันมาแล้ว และที่นี่นะคะต้องขอขอบคุณ เอ็ม ซี ซี Hall บางแค ว้าว ขอบคุณมากค่ะผู้ใหญ่ใจดีที่ให้เรามาจัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้ หวังว่าจะได้เจอกันแบบที่นี่หลาย ๆ รอบนะคะทุกคน แน่นอนว่าวันนี้เป็นรอบ final แล้ว ผู้เข้าแข่งขันของเรามาแบบจากเอเชียแน่นอนว่ามีฟิลิปปินส์ มาเล สิงคโปร์ จีน โอ้โห เยอะมากแล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะทุกคน และตอนนี้แน่นอนว่าตัวพิธีกรก็พร้อมแล้วที่จะเข้าไปในงาน โอ้โหคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่า สถานที่พร้อม คนพร้อม ไปเล่นเกมกันค่ะทุกคน เย้ ตอนนี้นะคะมารีก็ได้แต้มสะสมการ์ดมาแล้ว งงใช่ไหมว่าทำไมถึงเรียกการ์ด เพราะนี่ค่ะทุกคนเขามีให้สะสมกิจกรรมทั้งหมดด้วยภายในงานนะคะ นี่ ได้ของรางวัลด้วยนะคะทุกคน แต่อย่างแรกเดี๋ยวพาไปทัวร์บูธต่างๆก่อนเลยแล้วกัน ไป นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธถ่ายรูปจุดแรกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามีทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน เดี๋ยวเราพาไปอีกจุดหนึ่งด้วย ใครที่มาก็มาถ่ายรูปเพื่อเช็คอิน แล้วก็นี่เลยให้พี่พนักงานสแตมป์บัตรได้เลยนะคะ หนูอายค่ะ นี่ เย้ และตอนนี้นะคะ รายงานตอนนี้เราอยู่กันที่บูธเล่นเกมนั่นเอง เป็นมินิเกม แล้วก็แน่นอนค่ะ เราต้องได้สะสมด้วย เพราะว่าเขามีให้สะสมทั้งหมด สอง เกมค่ะ ไปก่อนนะคะ ไปเล่นแล้ว ไปเล่นแล้วไม่รอแล้วค่ะ ต้องใช้ส่วนไหนคะ
อะไรครับ ใช้ตรงประมาณเนี้ยครับ จะได้ไม่เจ็บ
โอเคค่ะ
เกร็งข้อมือนิดนึงแล้วก็ใส่ไปทั้งตัวเลย
โอเค พร้อมนะคะทุกคน ไปกัน
โอ้โห นี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
สามสามพันไหมสามอุ้ยพี่มันยังไปต่อพี่พี่
นะครับ นี่น่า น่าจะเป็นผู้หญิงที่ต่อยได้เยอะที่สุด
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้หนูภูมิใจมาก แสดงว่า หนูจะได้แต้มอ่า
ได้แต้มอยู่แล้วครับนี่เก่ง
มาอีกเกมต่อไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ หนูขอแบบง่ายที่สุดได้ไหมคะ หนูขอแบบง่ายที่ อันนี้เป็นกรณีพิเศษ เย้ ตอนนี้เรามาอยู่บูธเกมบูธสุดท้ายแล้ว แต่จริงๆอ่ะเราสะสมครบแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะเล่นเกมนี้ด้วย ไปกัน ตรงนี้นะคะเป็นจุดสอนเล่นการ์ดเกมนั่นเองค่ะทุกคนและที่พิเศษมากๆเลยนี่เรามี Battle Spirit นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าการ์ดเกมนี้เขาห่างหายไปนานเขากลับมาแล้วค่ะทุกคน และที่สำคัญพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือกันดั้มนั่นเอง บอกเลยว่าตอนนี้เขามีการ์ดใหม่มารีอยากชวนทุกคนให้แบบมาลองเล่นกันมากๆเลย แล้วเขาจะมาเรื่อยๆนะคะมารีเคยไปเล่นมาแล้วด้วยค่ะทุกคน ซึ่งต้องใช้เวลาพักหนึ่งเราต้องจูนใหม่ แต่ว่าคนไหนที่เขาอยากมาลองเล่นจริงๆ ก็อย่าลืมมากันนะคะ แน่นอนสะสมแต้มได้ด้วยนะคะทุกคน และตอนนี้เราอยู่กันที่บูธลงทะเบียนแต่ไม่ธรรมดา เพราะว่าเรามาแลกของสะสมที่เราไปเล่นมานั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้เราครบแล้วทั้งหมด ห้า แต้มนะคะ นี่บอกเลยว่าของรางวัลเขามีมากมาย เราแค่ไปเล่นกิจกรรมแค่นี้ไม่ต้องยังไม่ทันเข้าไปในงานเราก็นี่ได้แล้ว สวัสดีค่ะ เล่นครบแล้วค่ะ ทั้งหมด ห้า แต้มใช่ไหมคะ
ห้าแต้มจะได้ใบเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าเจ็ดอะค่ะ
ค่ะ
จะได้ลุ้นรางวัลเพิ่ม
อ๋อ ถ้าเจ็ดจะได้ลุ้นรางวัลเพิ่ม แต่ว่าวันนี้เราแค่ห้าเราก็ได้ของรางวัลแล้วนี่ค่ะ
แป๊บนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธขายของนั่นเอง นี่ มีของวันพีซแล้วก็หลายอย่างมากมายในนี้นะคะทุกคน โอ้โห สินค้าเยอะแยะมากมาย ใครที่มาต้องมาจับจองเป็นของตัวเองได้แล้วนะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธสปอนเซอร์ของเรา Fixer นั่นเอง มีโหลดแอป Fixer ซึ่งเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ตัวนี้เป็น คิว อาร์ code สแกนนะคะ หลังจากที่เราซื้อของแล้ว เราจะใช้โค้ดส่วนลดตัวนี้นะคะ
อ๋อ
ในการลด ห้าสิบบาท
ก็คือเราใช้โค้ดนี้นะคะทุกคนในการส่วนลดในการซื้อของในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าใครที่มาบูธสปอนเซอร์อย่าลืมมาตรงนี้นะคะ นี่เลย คูปองนี้ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยานี้เท่านั้นนะคะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันตรงที่พี่ปูเป้แล้วก็พี่ผักขมกำลังฝึกเล่นเกมกันนั่นเองการ์ดเกมของเรานะคะวันพีซแน่นอนว่า โอ้โห จริงจังมากคือพี่ๆคือแบบสนุกสนาน คือตอนนี้คือไม่ได้สนุกสนานอะไรงงอยู่ว่าเล่นยังไงนะ <laughs> แต่เชื่อว่าพี่ๆ <laughs> ครั้งแรกเราจะเริ่มใหม่เสมอ นี่นะคะ แล้วก็มีทีมทีมงานมาช่วยสอนด้วยตอนนี้ คือเรียกได้ว่าแบบว่าเกมของเรามันเล่นง่าย เล่นแป๊บเดียว สามสิบ นาทีเข้าใจได้ แต่ว่าเวลาเราอาจจะไม่พอ ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่ปูเป้กับพี่ผักขมจะรู้สึกยังไงในการหลังจากเล่นเกมแล้วอ่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับพี่ปูเป้แล้วก็พี่ผักขมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ๆกันหน่อยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้ ก็ปีนี้ได้มาเป็นปีที่ สอง แล้ว ก็รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาในงานนี้อีก แล้วก็เห็นแบบว่าเป็น คอมมู ที่ใหญ่ขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วพี่ผักขมอะคะ
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว้าวมากที่แบบว่าอลังการขนาดนี้เลย อู้ <chuckles>
แล้วรู้จักการ์ดเกมวันพีซบ้างไหมคะแบบวันพีซนี่ต้องต้องเคยได้ยินมา บ้างใช่ไหมคะ
One Piece รู้จักอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าที่ อย่างที่บอกไปว่าปีที่แล้วก็มา เออ ก็เห็นแบบ โอ้ มีหลากหลายมากเลยค่ะ <chuckles>
อื มรู้จักไหมคะโอ้
รู้จักค่ะ <chuckles>
มีตัวละครไหนที่รู้จักหรือว่าชอบเป็นพิเศษไหมคะ มีไหมคะ
มีค่ะ นี่ค่ะ โซโลค่ะพ่อหนุ่มหัว
โอ
พ่อหนุ่มหัวมอสนะคะ
้
ชอบมากค่ะ
แล้วพี่ผักขมอะคะ
ชอบ Trafalgar Law ค่ะ
โอ
รูม <chuckles>
้ มีอยู่ในนี้หรือเปล่าเอ่ย
ไม่ ไม่อยู่ในนี้ค่ะ อยู่นี่ <chuckles>
อาอยู่ในการ์ดนี่เอง โอ้โฮ เรียกได้ว่า พี่ๆรู้จักกันเป็นอย่างดี แน่นอนว่าวันนี้บรรยากาศในงานน่าจะสนุกมากแน่เลย
ใช่ ก็เห็น โอ้โฮ มีคนเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แฟนๆคลับพี่ๆนี่คือเต็มเลยตอนนี้
<chuckles> อันนี้นี่เล่นเป็นกันไหมคะเนี่ย <chuckles>
<laughs> เมื่อกี้เห็นด้วยว่าไปฝึกเล่นมา
เออ อา ใช
เป็นยังไงบ้างคะ
่ ไปถาม
อยากรู้มากเลยค่ะ
คือยังไม่เป็น ค่ะ <laughs> ยังเล่นไม่เป็น แต่ก็ถามพี่เขาแล้วว่ามันเล่นยากไหม พี่เขาก็บอกว่าไม่ยากครับสนุกเลย อย่างเงี้ยเออ
อืมแสดงว่าใครที่มานี่เล่นได้แน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่เห็นมีโซนสอนเล่นด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่เขาบนเวทีกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง
โอเค
และตอนนี้นะคะมารีอยู่ตรงท่ามกลางจุดแข่งขันรอบ final โอ้ดูยิ่งใหญ่ไหมคะทุกคน แน่นอนจุดตรงนี้มีทั้งหมด สอง การแข่งขันด้วยกันนะคะ ซึ่งมี One Piece และ Union Arena นั่นเองบอกเลยว่าเขาจริงจังกันมากแล้วเขาแบบเตรียมความพร้อม แน่นอนว่างานใกล้เริ่มแล้วใกล้เวลาแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศบนเวทีกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
Grand Asia Open Final twenty twenty-five.
ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เย้ <chuckles> สู้ไปด้วยกันนะคะ เราเอาชัยชนะมาให้ได้นะคะ
Now is the time to compete for the top prize. Please do your best and aim for victory.
One, two, Two, three, yay!
ตอนนี้นะคะการแข่งขันกำลังเข้มข้นกันมาก ๆ เลย เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันกำลังอยู่ในการแข่งขันกันอยู่ตอนนี้โอ้โห และบอกเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้รู้แล้วว่าหนึ่งเดียวที่จะเป็นผู้ชนะ และได้เป็นตัวแทนระดับเอเชียของเรา นี่ แน่นอนใครที่ไม่ได้มางานในวันนี้หรือว่าเมื่อวานไม่ต้องเสียใจกันค่ะ เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกหลาย ๆ งานแน่นอน ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับการการ์ดเกมได้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ นี่ บอกเลยว่ากิจกรรมดี ๆ แบบนี้จัดขึ้นเรื่อย ๆ แน่นอนตลอดทั้งปีเลย หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้มารีขอตัวลาไปก่อน หวังว่าจะได้เจอทุกคนบ่อย ๆ แล้วก็ได้มาพบกับความสนุกและกิจกรรมมากมายแบบนี้ ไว้มาเจอกันค่ะ